ค่ะพี่น้องพบกับช่องแก้มสกาวเดือนลำเพลิน Official ค่ะ ตอนนี้ฮอดโดมแล้วนะคะ งานยกเลิกนะคะ สถานที่ไม่เป็นใจนะคะพี่น้อง ฝนตก สถานที่เละมากนะคะพี่น้องนะคะ กำลังพากันเก็บข้าวเก็บของค่ะพี่น้อง พักผ่อน ตามอัธยาศัยแล้ว ตอนนี้ไทยทีมงานกะ รถบัสนะคะพี่น้องมาฮอดโดมก่อนนะคะ
ไปแล้ว
ฮะ
ไปแล้ว
ไปแล้วตัวกลับขึ้นไปเอารถมาเก็บของ มันจะหายหนูสาว <laughs> ไปไหนได้เอาเจ้าคลิปสักกันแน่จังก่อนเมื่อ บรรยากาศเลิศเลิศ เลิศเลิศพนักเจ้าหน้ากับฝนที่ตกข้ามหัวอยู่เดี๋ยวนี้
โอ้ยตกแม่ก่อน ผู้ใดกาฬสินธุ์
จังเดี๋ยวผู้ใดบางสิ <laughs> อีจอน ที่มันนั่งอยู่ทางหน้าบ่อาย มาแล้ว อันนี้น้องปันปันนะคะ มารถคันเดียวกันค่ะพี่น้อง
เต้ง
แล้วเราไปดู
ทักถามเขาทำไม
เออ ไปหาพัสดุจะข้ามกัน ไปเอาพัสดุก่อนแป๊บ โอเค อันนี้คือแม่ครัวตัวกลมนะคะ เมื่อสิซื้อข้าวสารไปย้ายก่อน เออ นั่นได้ยินเสียงแซวๆนี่พากันอยู่นี่แท้เลย ยังหว่า เขาร่วมแข่งกันได้ไหมเร็วอุ้ยพูดเลย จ้า <laughs> สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ปื๊ดตำฮวง
เมื่อบานป่ะเนี่ย
ว่างหนา
เมื่อร้อยเอ็ด สิซื้อเขาไปให้ยายก่อน
มันว่างหนา
เอ้า มาหอดแล้วว่าเมื่อก่อน
อ้าวโทษครับผม
โอ้ อุ้ยแต่แซ่บอยู่
17ใส่เดียวค่ะ
จิไหนเนี่ย
เอาไง
อุ้ย
เครื่องละ59,000ยังไม่หักเลย
มาเอาพัสดุ มีพัสดุมาสองอัน
ของขอมันได้สาม
เก็บไว้ให้ลาบ่ โอ้ย
แม่บ่เห็นหุง
กระจายเครื่องละ20,000 30,000โอเคนี่แหละ
แม่นบ่ล่ะท้องว่างกินตำหุ่งนี่
16 Pro Max ครับ 15 Pro Max อันนี้เฮงงามกว่า16กล้อง ชัดเดียว เห็นหีเลย
เออ แหมหันมาพอดี
ไม่ดีธรรมดาเลย ไปใส่ตีผม
เออ
ยายไล่
ไข่แบบ
มันขับรถเขาเล่นแล้ว
รถทุกคันอยู่
อยากเนาะ
รถทุกคันอยู่ห้องก็
แซ่บครับ
มาเบิ่งแต่ละคนเบิดแล้ว
ไม่คาดคิด ยายไร
ครับ
มันขับเลยเนี่ย
โอ้ย
ครับแม่ได้หนู
เด้
มันเลี้ยวมัน
เวอร์เดียวมันรู้จัก
จะมาของขั้นเรื่องเมา
มันจับมันเห็นมันจะโดนแล้ว
นั่นนี่บอกว่า
เฮ้ย
จะประชันเราไทยอันนั้นที่บอกเห็นทุกลูกขุมขนน่ะ
ตามมึงเร็วเร็ว
อีหลี
แซ่บแซ่บตะพุง
โอ้ยตอนกินอีกจ้ะ
เอาแม่นอกไปมาแต่ทางไกลดอก
ห้ามให้แล้วกินห้ามให้แล้ว
เออ
มันเผ็ด
โอ้ยากนะกินนี่น้ำมัน
แม่บูดนี่ตูนแล้วแน่เบิ่งแล้วหน้าเละ
นี่มันคือเอาปั่นใหญ่แต่คนอื่นเขาจะได้กินบ้า เอาคือจังสัน เอา
เบิ่งแตหนาแล้ว
โอ้ย
ตะลิตูน
โอ้ยแต่ละคน
จักอดจักอยากมันจะใส่เนาะเดี๋ยวไปกรุงเทพผมไม่กินแต่ตำบักหุ่ง
เละไร
โอ้ยไม่ได้กินจักขาบเลยตั้งแต่ไป
เนี่ย คอยที่ซื้อขี้มาให้เจ้าอยู่แล้วคอยได้ตนเจ้า
ซื้อมาให้แม่เย็นไร
ยากหลายตากตะแดด
เอ้ยคำเก่ายังไม่ใหญ่แน่ปะเนี่ย
ป้า
มันคำเก่ารู้ป่ะเนี่ย
เอิ้นข่อยกินข้าวได้เด้อ
ปาด
มาจะใส่เนี่ย มาจะใส่
เป็นว่าหยุดกินเบิดก่อนดีจ่าย
อย่าว่าถอประโยชน์
อึ๊บ
เป็นเอ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย้
ย
ปาด
โอ๊ย
แซ่บบ่
แซ่บบ่บ่แซ่บบ่ได้กินอีกเด้ อืม
เอาหนามมาไปเห็นแล้วแน่ทางแล้วแขน
เนาะ
แม่พูด
แขนตายไว้คนขับรถ
เจ้าว่าเจ้าลงเอิ้น
เอาหน่วยไปใส่หน่วย
ตั้งหาเราเด้
ติ
เอาล่ะหมูกินน้ำแน่
แม่ใส่
เอาก็เป็นจังซั่น
เออ
มันจะได้พูดติ บอกหลายเที่ยละอย่าบอกยากแต่เขากินน้ำ
ยายหน่วยมีหมูบดหมูถูกพร้อมเลย
กูบ่ให้แล้วกูบ่ซื้อหยังมาฝากกูจะคนเนาะ
เออ
เออนั่น
มันก็จะไปบอกมันเฮ็ดหยัง
เออลืม
บักอันนี้
ไปไปไป
กูนิสัยบ่ดีนะมึงเนาะ
กินกับต้มไม้ต้มอ่ะล่ะ
เออเออเออ
เบิ่งพออยู่แล้วกินข้าวพี่น้องเอ้ย
แต่แซ่บคัก
เผ็ดบ่บาดนี้
อยากคุยลาวที่แม่พูด
บ่แม่นแซ่บเด้เผ็ด
เอาน้ำก่อน
แม่ บอกแม่เอามาให้แม่บูด แม่ไปเร็วอย่าถอ ตาเสียสิ
พออยู่จะล่มเนี่ยจะคืนหอดบาทจะบอก ลงทงลงหน้าเนาะ ทำเป็นตั้งห้างตั้งบ่ได้เลยตั้งบ่ได้โอ้โหลง
โอ๊ยแต่มื้อคืนก็เป็นตาเหลือตน
น้ำค่ะ
ขอบคุณค่ะแม่
แกไปหอดปุ่นแล้วมันบ่
ฮะ
ไปหอดงานแล้วมันบ่
ไปฮอดแล้วฝนตกพื้นที่เละตุ้มเป๊ะเลยยาย
โอ้มองน่ะมันเลวตลอด
แม่นไปบ่เราไปสามเที่ยได้เล่นเที่ยเดียวได้เล่นก็ได้เล่นยากยากพร้อม
เป็นจันยากกันอีก เมื่อคืนไอ้คนจะขั้นเมื่อคืน
เต็มสังกะสี
เต็มอยู่เด้แม่ครับ
เต็มสังกะสีซุมื้อ
เขาได้อยู่ดอกเนาะไปสาวเนาะ
แต่ตั้งหันบ่ทันแล้วอ่ะคน สมพี่ว่าแล้วว่า
ปืนเหรียญเนาะ
ปืนเหรียญ
เอา
เอาอย่าเล่นไฟหรอกอะไรบอกยาก
ยังวะ ลมพัดไหมลมพัดจนล่มไหม
โอ้ยมาแต่ละคนแต่ละบอกยากเลย เป็นหยังก็มากันบอกยากแท้ไป10
ปัดจนลง
มื้อนึงกลับมาก็มาบอกยาก
เก่งยังเลี้ยวไปใจ
แกงเฮ็ดบ่แล้ว
เห็นของแซ่บ
แกงเย็นหมดแล้ว
ยังเห็นยังแต่น้ำ <laughs> เอาท่ากินตอนเดียว
ไปร้อยเอ็ดบ่บัดนี้
จ้ะ
ใส่หยัง
เอาข้าวไปให้ยายเลาบ่มีข้าวกินไปซื้อข้าวไปให้ยายก่อน
ยามนั้นก็มาหาบ่เอิ้นกิน บ่เอิ้นเฮา
เอาคือบ่ส่งเงินไปให้เลาซื้อ
บ่มีคนเอาไปให้เลาคือเก่า
เลากินข้าวจ้าวข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว
สอบหนึ่งอยู่ได้จักเดือน
เอิ้นยามใดก็มีแต่ว่ากินแล้วกินแล้วบัดมื้อนี้คือ
สามหนึ่งอยู่ได้บ่พอเดือน
คือกัน
แล่นบุ
หมาสามตัวเนาะ
มันหิวผู้ใดบุ
มันหิว
ข้าวน่ะซื้ออันนี้ไปให้
เทิงเอาข้าวเจ้านำ
ซื้อข้าวจ้าวข้าวจ้าวข้าวหักข้าวหยังน่ะ ไปหุงให้มัน อย่าไปให้มันกินข้าวเหนียวคือคนก็ทุกข์ตายแล้วเนาะ
แล้วแม่ข้อย
บ่ข้าวหมาข้อยอยู่บ้านข้อยซื้อข้าวพวกเศษข้าวนั่น
เลี้ยงดีกว่าลูกอีก
เลี้ยงหมาหากินมื้อ
ไป พวกข้าวหักข้าวหยังน่ะแหม ไปกินข้าว
แต่ไก่ก็ยังเอาข้าวปลายไปให้ก็คือเก่า
ข้าวที่หนึ่งคือคนกับโอ๊ย
บ่เลี้ยงหมาสิเดี๋ยวนี้
หมา
แม่นของวันบอกเลี้ยงคน
เทิงหมาเทิงไก่
หมาสามตัวว่าซั้น กินนำกันกับคน
กินหลายกว่าคนอีก
โอ้
เอายา
เอา
เถอะ
เอาลองเบิ่งลองเบิ่ง
กินโลดเอา
ลองเบิ่งลองเบิ่ง
ลองเบิ่งเอาเอาลองเบิ่ง
โอ้ยแต่ว่าข่อยหลงเอิ้นแต่
บ่มีคนกินเด้
ก็จะมาหลงเอิ้นเฮ็ดจังไดเนาะ
<laughs> จะว่าฮ้องหลงเสียง
มันคือหลงเอิ้นจังซี่เหรอ
เฮ้ยยา
ฮึบ
เถอะ
ฮึบ
หนึ่งสอง
ยา
ฮึบ
หนึ่งสอง
ฮึบ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ฮึบ
ยา
เอา
<laughs>
เนื้อบ่ว่า
แม่ เอาอีหลีมาเบ็ด
ผักติ๋วอย่างดีเด้อ
มีผักติ้วเออกับอั่นผักอี
เขาปีนเก็บอย่าง
นั่นล่ะบ่ได้กิน
ตู่
ดีเลย
ตอนก็กินน้ำโลดกินตอนกับน้ำตอนบ่มีบ่ล่ะ
ไปตู้ เออตอนไหนเบ็ดพี่เบ็ดกินก็ได้ดอก
อื
เฮ้ยหยุดกิน
ม
ไปตู้กับ ผักเก่งบ่ผัก
นี่ ยามนี้มันไข่อยู่ดอก มีหน้าเมษานี่แหละมันแดดครับ
โอ้แต่ว่าแม่บ่เอิ้นกินข้าวแล้วโอ้ยโอ้ยอยากอายคน
แม่พูดแก้มผมเอิ้น
เออ
กินบ่เดี๋ยวนี้
เอาเฮาบ่
<laughs> เอาล่ะค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ
เอาเอิ้นเล่นบ่เบิ่ง
เอิ้นเล่นๆนั่นแหละอันอยู่ซั่นเนี่ย